ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อพูล วัดไผ่ล้อม ท่านเกิดในสกุลปิ่นทอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ปีชวด เป็นบุตรคนที่หก ในจำนวนพี่น้อง สิบ คน บิดาชื่อจู มารดาชื่อนางสำเนียง ปิ่นทอง ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ สาม ตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม จบการศึกษาประถมสี่ ที่โรงเรียนวัดห้วยจะเข้ จังหวัดนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นจึงได้ฝึกเขียนอ่านอักขระขอมและแพทย์แผนโบราณจากปู่แย้มปิ่นทอง ผู้มีศักดิ์เป็นปู่แท้ๆ และได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากหลวงปู่จ้อยวัดบางช้างเหนือ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงปู่กัน วัดพระประโทนเจดีย์ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม วัยหนุ่มหลวงพ่อพูลนั้นชอบวิชาการต่อสู้ของลูกผู้ชาย จึงฝึกและศึกษาวิชามวยไทย และที่สำคัญท่านเคยเป็นนักมวยฝีมือดีคนหนึ่ง จนมีอายุครบวัยเกณฑ์ทหาร หลวงพ่อพูลได้ทำหน้าที่พลเมืองดีของชาติ ด้วยการไปคัดเลือกทหาร สังกัดทหารม้า เป็นทหารรักษาพระองค์ กองบัญชาการ เดิมอยู่ที่สะพานมัฆวานกรุงเทพ ซึ่งตรงกับช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด โดยหลวงพ่อพูลได้รับยศเป็นนายสิบตรี มีเงินเดือนขนาดนั้นเดือนละสองบาท เรื่องการเป็นทหารรับใช้ชาตินี้นับเป็นความภูมิใจของหลวงพ่อเป็นอย่างมาก หลังจากปลดจากการประจำการแล้ว ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบสอง ค่ำปีฉลู ณ พัทธสีมา วัดพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม โดยมีพระครูอุตการบดี หรือหลวงปู่สุข เจ้าอาวาสวัดห้วยจระเข้เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชแล้วได้พำนักอยู่ที่วัดพระงาม ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย สอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในระหว่างนี้เอง หลวงพ่อพูลท่านได้ให้ความสนใจศึกษาด้านการเจริญสมาธิจิต ฝึกฝนวิปัสสนากรรมฐาน ตามคำสอนควบคู่กับการศึกษาวิชาอาคม ซึ่งได้รับมอบจากปู่แย้มปิ่นทอง และด้วยพื้นฐานความรู้ที่มีอยู่แล้ว จึงทำให้ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมได้อย่างรวดเร็ว และที่วัดพระงามนี้ทำให้ท่านได้มีโอกาสฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อพร้อมวัดพระงามด้วย ในกระบวนการพระเกจิอาจารย์ที่เป็นบุรพาจารย์ของหลวงพ่อพูล ซึ่งท่านเคารพนับถือมากที่สุดรูปหนึ่งคือ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ท่านได้รับคำแนะนำสั่งสอนเรื่องการเจริญสมาธิภาวนา การเขียนอักขระเลขยันต์ ปลุกเสกวัตถุมงคล วิชาอาคมต่างๆ หลวงพ่อเงินเมตตาถ่ายทอดอย่างไม่ปิดบัง ซึ่งเมื่อได้รับคำแนะนำจนเป็นที่มั่นใจแล้ว ท่านจึงออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรฝึกสมาธิจิต และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วัดไผ่ล้อมเกิดขาดเจ้าอาวาสปกครองวัด เนื่องจากเจ้าอาวาสแต่ละรูปอยู่ปกครองวัดได้ไม่นานต้องลาสิกขาไป หลวงพ่อพูลย้ายมาจำพรรษาประจำอยู่ที่วัดไผ่ล้อม พร้อมกับได้ทำการก่อสร้างและพัฒนาวัดเรื่อยมา ตลอดเวลาท่านพยายามมุมานะในการศึกษาด้านการเจริญวิปัสสนากรรมฐานและวิชาต่างๆ ที่สามารถจะนำไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้เดือดร้อนได้โดยตลอดเวลา หลวงพ่อพูลมรณภาพด้วยอาการสงบ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่